จากเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ทั้งครอบครัวถูกฆาตกรรมใน EP แรก และมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวคือ ลูกชายคนโตของครอบครัวนี้ เขาจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย เด็กน้อยแจฮุนจะเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ เรามาติดตามกันต่อใน Mouse คลิปนี้ที่รวมไว้ตั้งแต่ EP 2-5 ได้เลยครับ เปิดเรื่องที่สถานีตำรวจ แจฮุนถูกสอบสวนด้วยเครื่องมือจับเท็จ แต่ผลออกมาว่าเขาไม่ได้โกหก เขาจึงถูกปล่อยตัวออกมา แล้วเขาก็มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าโรงพัก มองไปที่ไม้กางเขนที่โบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งห่างออกไป แล้วก็มีเสียงในใจของเขาดังขึ้นมาว่า แต่แล้วพระเจ้าก็ไม่เคยตอบรับคำอ้อนวอนของผม สุดท้ายผมก็กลายเป็นฆาตกร หลายปีต่อมาเด็กน้อยมูชีที่เคยไปตั้งแคมป์กับครอบครัว ซึ่งพ่อแม่ของเขาถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของนักล่าหัวฮันซอจุน ก็ได้โตมาเป็นสายสืบขี้เมาและดูก้าวร้าวคนหนึ่ง และถึงแม้ว่าฮันซอจุนจะถูกจับเข้าคุกแล้ว แต่เหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยมา และที่สำคัญตำรวจพบว่าหลายศพที่ถูกฆ่านั้นมีสัญลักษณ์จากฆาตกรคนเดียวกันด้วย สายสืบมูชีได้ไปหาฮันซอจุนที่เรือนจำและบอกว่าเขาต้องเข้าไปฆ่าซอจุนด้วยมือของเขาเองให้ได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาเคยเห็นภรรยาของซอจุนเดินอยู่กับลูก ทั้งที่เธอบอกกับซอจุนว่า เธอฆ่าลูกทิ้งไปแล้ว ถึงแม้เรื่องนี้ทำให้ฮันซอจุนถึงกับอึ้ง แต่เขาก็ดีใจไม่น้อยที่ลูกตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่มูชีขับรถกลับบ้าน เขาก็ต้องเหยียบเบรกกระทันหัน เนื่องจากมีชายคนหนึ่งมาขวางหน้ารถเอาไว้ เพราะจะช่วยชีวิตนกที่บาดเจ็บ และชายคนนี้ก็คือ จองบารึม ตำรวจเรียบร้อยนิสัยดีคนหนึ่ง ซึ่งเขาและเพื่อนของเขาดงกู เป็นอาสาสมัครของโบสถ์แห่งหนึ่ง ไปจัดแสดงมายากลให้ผู้ต้องหาในเรือนจำดู แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในระหว่างการแสดง เขาให้นักโทษคนหนึ่งเข้ามาซ่อนในกล่องมายากล แล้วก็หมุนกล่องนั้น แล้วบอกว่านักโทษในนั้นจะหายไป แต่หลังจากที่เขาเปิดกล่องมายากลขึ้น แทนที่จะเจอนักโทษชายที่เข้าไป มันกลับเป็นร่างเปลือยเปล่าที่อาบเลือดของนาชีกุก เพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเป็นผู้คุมที่นั่นเอง ชีกุกถูกช่วยชีวิตไว้ด้วยฝีมือของฮันซอจุน เนื่องจากเขาเป็นศัลยแพทย์มือดีมาก่อน หลังจากนั้นร่างที่เต็มไปด้วยเลือดและไร้สติของชีกุกถูกส่งไปที่โรงพยาบาล และที่นั่นเองทำให้บารึมได้พบกับซองโยฮันศัลยแพทย์หนุ่มที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่ช่วยเหลือชีกุกไว้ได้ ขณะที่บารึมและตำรวจกำลังยืนคุยถึงฮันซอจุนที่ช่วยชีวิตเพื่อนของเขาไว้ ซองโยฮันก็แอบยืนฟังอยู่ห่างๆ ข่าวการฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงจะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ แต่สายสืบมูชีและพีดีชเวฮงจู โปรดิวเซอร์สาวของรายการเชอร์ล็อกฮงจู ที่เกาะติดข่าวฆาตกรรมต่อเนื่องนี้อยู่ ก็ไม่ละความพยายาม จนเจอหลักฐานบางอย่าง ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับไม้กางเขน และเรื่องนี้กลายเป็นฝันร้ายที่กลับมาหลอกหลอนประชาชนอีกครั้ง หลังจากคดีการฆาตกรรมต่อเนื่องของนักล่าหัวที่เป็นข่าวดังเมื่อ 25 ปีที่แล้ว ดร.แดเนียลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สืบเรื่องนี้อยู่ จนเขาได้ตามมาเจอซองจีอึนภรรยาเก่าของฮันซอจุน และยังตามไปแอบดูศัลยแพทย์ซองโยฮัน ลูกชายของจีอึนที่โรงพยาบาลอีกด้วย และที่นั่นเองแดเนียลก็ได้เห็นซองโยฮันเอามีดที่ใช้ทำแผลจ่อคอของแก๊งอันธพาลที่กำลังข่มขู่เขาอย่างหน้าตาเฉย แดเนียลมองโยฮันอย่างครุ่นคิด และต่อมาอยู่ดีๆวันหนึ่งดร.แดเนียลก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงคราบเลือดบนชิงช้าสวรรค์และรถที่จอดอยู่ด้านนอกสวนสนุก ตัดมาที่บริษัทจัดหางานแห่งหนึ่ง ซึ่งย่าของสาวน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอบงอี ไปหางานทำเพื่อเอาเงินมาเป็นค่าชดเชยให้คู่กรณี เนื่องจากบงอีหลานสาวที่เรียนอยู่ม.ปลายของคุณย่าไปมีเรื่องกับเพื่อนของเธอที่โรงเรียน และในขณะที่ไม่มีคนอยู่ที่ออฟฟิศ ย่าได้รับสายจากซองจีอึนเพื่อให้ไปทำความสะอาดที่บ้านของซองโยฮัน และถึงแม้จะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก แต่โยฮันก็ต้องยอมในความตื้อของย่าอย่างไม่ลดละ เพื่อที่จะทำงานแลกเงินให้ได้ ในระหว่างที่ย่ายังทำความสะอาดไม่เสร็จ อยู่ดีๆ โยฮันก็รับสายโทรศัพท์ให้ออกไปข้างนอก เลยต้องทิ้งย่าให้อยู่บ้านเพื่อทำความสะอาดเพียงคนเดียว และย่าก็ได้ไปเจอรูปการฆาตกรรมต่อเนื่องที่แปะไว้เต็มฝาผนังที่ห้องใต้ดินเข้าโดยบังเอิญ พอตอนเย็นโยฮันกลับมา ย่าทักเขาเสร็จก็รีบออกไปจนลืมเอาเงินค่าตอบแทนไปด้วย โยฮันเอะใจจึงรีบไปดูที่ห้องใต้ดิน ปรากฏว่ารูปใบหนึ่งในนั้นหายไป เขาจึงรีบตามย่าของบงอีไปทันที ภาพตัดไปที่มูชีที่ถึงแม้พวกเขาจะได้รับรายงานว่าจับคนร้ายที่ทำร้ายผู้คุมชีกุกเพื่อนของบารึมได้แล้ว ซึ่งคนร้ายสารภาพว่าทำไปเพราะชีกุไม่เคารพฮันซอจุน ซึ่งเป็นนักโทษที่มีชื่อเสียงอยู่ในเรือนจำก็ตาม แต่มีเบาะแสอย่างหนึ่งที่ทำให้มูชีกับบารึมกลับไปหาหลักฐานในเรือนจำอีกครั้ง และในขณะที่พวกเขาหาเบาะแสอยู่รอบๆโบสถ์ในเรือนจำ บารึมก็เห็นเลือดไหลลงมาจากหลังคาโบสถ์ เมื่อมูชีปีนขึ้นไปดู จึงพบเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเลือดของชีกุที่หายไปในวันเกิดเหตุแผ่อยู่ และมีมีดปักอยู่บนเสื้อผ้าชุดนั้น หลังจากบารึมกลับจากเรือนจำในตอนค่ำ บารึมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็เห็นว่าย่าของบงอีที่ค่อนข้างสนิทกับเขาโทรมา และเขาก็ไม่ได้รับถึง7สาย บารึมจึงรีบโทรกลับไป แต่ติดต่อย่าไม่ได้แล้ว เขาจึงรีบตามออกไป เขาตามหาย่าของบงอีอยู่สักพัก แล้วเขาก็ไปเจอร่างของย่านอนตายในบ้านร้างแห่งหนึ่งแถวๆทางกลับบ้าน ตอนนั้นเองเขาเห็นชายชุดดำคนหนึ่งอยู่แถวนั้น เขาจึงถามว่านั่นใคร ชายชุดดำวิ่งหนี บารึมวิ่งตามจนตะครุบร่างชายชุดดำไว้ได้ ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปได้ มันวิ่งไปอีกฟากหนึ่งของถนน และขณะที่บารึมวิ่งตามไป ก็มีรถคันหนึ่งพุ่งมาชนเขาอย่างจัง ผู้คนแถวนั้นมาดูร่างที่นอนอยู่บนถนนของบารึม และชายชุดดำก็เดินกลับมาดูเขาก่อนที่จะเดินจากไป ถึงแม้ว่าเขาพยายามมองหน้าชายคนนั้น แต่เขาก็เห็นหน้าไม่ชัดว่ามันเป็นใคร หลังจากนั้นมูชีและลูกน้องก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น เขาก็รีบมาที่เกิดเหตุในทันที และในระหว่างทาง พวกเขาก็มาเจอสาวน้อยบงอีนั่งร้องไห้อยู่กลางสะพาน พอลูกน้องของมูชีถาม เธอก็ได้แต่บอกว่า เธอโทรหาย่าแล้ว แต่ย่าไม่รับสาย พวกเขาจึงรับเธอไปด้วย และแน่นอน เหตุการณ์ครั้งนี้ สาวน้อยได้สูญเสียย่าของเธอไปตลอดกาล ตัดมาที่บ้านของโยฮัน ในขณะที่เขากำลังอาบน้ำ เลือดที่เปื้อนตัวเขาไหลปนออกมากับน้ำที่เขากำลังชำระร่างกายตัวเองอยู่ แม่ของเขาเดินเข้ามา เจอเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดอยู่ในตะกร้า เธอหยิบขึ้นมาด้วยความแปลกใจ แต่ก็เอาไปซักแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขา แล้วเธอก็ลงมือทำอาหารให้ลูกชายกิน ในระหว่างกินข้าว เธอถามเขาว่าเขากำลังคบใครอยู่หรือเปล่า เพราะเธออยากมีหลาน โยฮันตอบด้วยสีหน้าเย็นชาว่า หลานของฮันซอจุนน่ะเหรอ แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว เธอเรียกชื่อลูกชายของเธอเบาๆครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเงียบไปด้วยสีหน้าครุ่นคิดบางอย่าง หลังจากกินข้าวเสร็จ เธอก็ขับรถกลับบ้าน และในระหว่างทาง เธอฟังข่าวจากวิทยุถึงการฆาตกรรมต่อเนื่องทำให้เสียงในอดีตดังขึ้นมาว่า ปีศาจอย่างแกต้องตาย ไอ้ปีศาจร้าย ฉันไม่น่าคลอดแกออกมาเลย แล้วเธอก็จอดรถร้องไห้ เมื่อแม่ของโยฮันกลับไป โยฮันก็รีบออกไปโรงพยาบาลทันที หลังจากที่เขาออกไปแล้ว โปรดิวเซอร์สาวชเวฮงจู ซึ่งแอบคบกับโยฮันอยู่ ก็มาหาเขาที่บ้าน เธอกดกริ่งอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครออกมา เธอจึงเข้ามาในบ้านด้วยรหัสที่เขาเคยให้ไว้ แต่สิ่งที่เธอเจอคือพลาสเตอร์ของย่าที่หลุดอยู่ เธอนึกว่ามันเป็นของโยฮัน เธอจึงแค่หยิบใส่ถังขยะโดยไม่คิดอะไร ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล โยฮันแอบตามมาหาจองบารุม ถึงแม้เขาจะถูกแยกออกมาไว้ในห้องเดี่ยวเพื่อเป็นการคุ้มกันพยาน แต่ด้วยที่โยฮันมาในชุดของแพทย์ เขาจึงเข้าไปในห้องนั้นอย่างง่ายดาย และในระหว่างที่โยฮันกำลังจะฉีดยาบางอย่างทางสายน้ำเกลือให้บารุม บงอีก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็โวยวายใส่บารุมว่าทำไมเขาถึงไม่รับสายย่าของเธอ โยฮันที่แอบหลบอยู่จึงรีบหนีออกไปได้ ในขณะที่เหตุการณ์ต่างๆยังไม่คลี่คลาย เด็กน้อยคนหนึ่งชื่อคิมฮันกุกที่เคยออกทีวีเพื่อตามหาพ่อก็หายตัวไปจากสวนสนุก และไม่นานคนร้ายก็โทรมาหาสายสืบมูชี แล้วบอกว่าให้เขาไลฟ์ทางรายการทีวี เพื่อตอบให้ได้ว่าทำไมมันถึงเลือกที่จะฆ่าเด็กคนนี้ และถ้ามูชีตอบไม่ได้ก่อนที่รายการจะจบ มันจะฆ่าเด็กทันที คลิปเสียงที่คนร้ายโทรคุยกับมูชี ถูกนักข่าวคนหนึ่งขโมยไปออกรายการทีวีทำให้หมวดพักดูซอกที่เคยเจอกับมูชีตอนเด็กๆ และเป็นคนจับนักล่าหัวฮันซอจุนเข้าคุกมาห้ามเอาไว้ เพราะกลัวว่ามูชีจะทำพลาดเหมือนเขาในอดีต แล้วเรื่องของคลิปเสียงของคนร้ายที่โทรหามูชี ก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน ซึ่งหลายคนออกมาคัดค้าน จนมีมติจากทางกรมตำรวจและรายการทีวีไม่ให้ทำรายการนี้ แต่สุดท้ายแม่ของหนูน้อยฮันกุกก็มาขอร้องให้มูชีทำรายการ เพราะเธอกลัวว่าถ้าไม่ทำตามที่คนร้ายบอกมันจะฆ่าลูกของเธอ พวกเขาจึงตัดสินใจไลฟ์ผ่านรายการเชอร์ล็อกฮงจูของพีดีชเว และเนื่องจากพวกเขาทำเรื่องนี้ที่สถานีตำรวจและสถานที่ของรายการไม่ได้ บารึมจึงให้ใช้บ้านของเขาเป็นฐานในการประชุมเพื่อเตรียมข้อมูลรายการแทน และต่อมาในขณะที่ทุกคนไม่ทันสังเกต ซองโยฮันก็แอบแกะรอยมาจนถึงบ้านของบารึม แล้วแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆ ถึงวันออกอากาศ มูชีและพีดีชเวฮงจูดำเนินรายการด้วยความระมัดระวัง พวกเขาพยายามหาจุดเชื่อมโยงของเหยื่อแต่ละคนที่ถูกฆาตกรคนนี้ฆ่า และยังเปิดรับสายจากทางบ้านเพื่อหาเบาะแสมาเชื่อมโยงเพิ่มเติม ซึ่งก็มีสายจากคนทางบ้านที่ช่วยกันให้เบาะแส จนพวกเขาประติดประต่อหลายเรื่องเข้าด้วยกันได้ และหนึ่งในสายเหล่านั้นเอง คนร้ายก็โทรเข้ามาทำให้พวกเขากดดันอยู่ไม่น้อย เวลาผ่านไปจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ในขณะที่มูชีกำลังพยายามหาคำตอบอยู่ ฆาตกรโทรเข้ามาอีกครั้ง และครั้งนี้มูชีบอกมันว่าเขาเจอคำตอบแล้ว ว่าการตายของเหยื่อทั้ง 5 คนนั้นถูกเชื่อมโยงเข้ากับตอนจบของนิทานเด็กแต่ละเรื่อง ซึ่งก็คือบาปทั้ง 7 ในแดนชำระของดันเต้ แต่เหยื่อทุกรายทำสิ่งที่ตรงข้ามกับบาปทั้ง 7 เช่น คนที่ควรโลภก็ไม่โลภ คนที่ควรตะกละแต่ไม่ตะกละ เลยทำให้พวกเขาถูกมันฆ่า ส่วนหนูน้อยฮันกุกก็คือเรื่องของความโกรธที่เขาไม่โกรธที่พ่อทิ้งเขาไป ซึ่งเป็นอีกข้อหนึ่งในบาปทั้ง 7 ฆาตกรไม่เฉลย แต่กลับส่งคลิปหนึ่งมาให้ทางรายการแทน พอพีดีชเวฮงจูเห็นภาพในคลิป เธอจึงบอกไม่ให้ทางรายการเปิด แต่หัวหน้าของเธอกลับสั่งให้เปิดคลิปนั้น และภาพที่คนทั้งประเทศได้เห็นก็คือ ภาพของบาทหลวงโกมูวอน พี่ชายที่พิการและน่าสงสารของสายสืบมูชีนั่นเอง เจ้าฆาตกรบอกว่า เขาคนนี้ต่างหากล่ะที่ควรโกรธ เพราะพ่อแม่ของตัวเองถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของนักล่าหัว ส่วนตัวเองก็พิการเพราะนักล่าหัว แต่เขากลับไม่ยอมโกรธ เขาให้อภัยหมดทุกอย่าง ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่สมควรตาย มูชีอ้อนวอนทั้งน้ำตาให้พี่ชายของตนโกรธออกมาเพื่อหวังว่าเขาจะได้ไม่ถูกฆ่า แต่ด้วยความเป็นบาทหลวงและเป็นคนดี เขาก็ยังยืนยันที่จะให้อภัยกับทุกสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเขา มูชีคุกเข่าขอร้องฆาตกร หวังว่ามันจะปล่อยพี่ชายที่พิการของเขาไป แต่แล้วในนาทีที่ไม่มีใครคาดคิด มันก็เชือดคอบาทหลวงโกมูวอน ชายผู้พิการที่น่าสงสารตายในทันที ตำรวจพยายามแกะรอยคนร้ายจนไปเจอในที่สุด ภาพที่สุดแสนสะเทือนใจคือ บาทหลวงถูกแขวนอยู่ แล้วใช้เลือดเขียนกำแพงว่า ฉันคือพระเจ้า แล้วภาพก็ตัดจบไปกับ EP นี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ